เย้ สวัสดีค่ะ มาพบกับน้ำอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ SCG Home GOAROUND ที่จะพาไปรู้จักกับบริการดีๆจาก SCG ที่เจ้าของบ้านทุกคนอยากรู้และทุกคนต้องดูค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารู้จักกับบริการ SCG Roof Repair เอ้ย Roof Refill เอ้ย Roof Repaint เอ้ย ถูกแล้ว <laughs> ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านหลังคา พี่นะค่ะ พี่นะชื่อนะจ๊ะ
ไม่ใช่ครับ
นาราธิวาส
ไม่ใช่ครับ
นะอะไรคะ
นะคะได้ไหมคะ
ได้สิคะ
ได้นะครับ
โอเค
สวัสดีครับ ผมน้านะครับ ผู้เชี่ยวชาญงานหลังคาจาก SCG ครับผม
ซึ่งวันนี้นะคะนำก็รวบรวมคำถามจากลูกค้านะคะ
ครับผม
ที่เกี่ยวกับบริการทาสีหลังคา SCG Roof Repaint เท่านั้นโดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับผม ครับ
เป็นคอมเมนต์จาก Facebook ค่ะบอกมาว่าชอบพี่น้องน้ำมากเลยค่ะ
ครับ
น่ารักมาก แล้วก็ตลกสุดๆเลย <laughs> น่ามาน้ำเองค่ะ
มันใช่ใช่ไหมฮะเนี่ย
คำถามแรกนะคะ คุณซัวที่บ้านเนี่ยเป็นบ้านเก่าจะทาสีใหม่หรือเปลี่ยนหลังคาไปเลยดีคะ
แต่เบื้องต้นเองอะครับ ถ้าไม่ได้มีปัญหามาก ความต้องการคืออยากให้บ้านสวยมากขึ้น อันนี้ผมแนะนำเป็นงาน repaint นะครับผม อาจจะด้วยการคุม budget ที่มันไม่ได้บานปลายมาก ในกรณีที่หลังคาเรามีการรั่วเยอะๆ หรือว่าต้องการที่จะเปลี่ยนแนวหลังคาไปเลย กระเบื้องลอนเป็นกระเบื้องเรียบ อันนี้ผมแนะนำให้เป็นการ re-roof
หลังคาที่จะใช้บริการนี้ได้เนี่ยต้องเป็นยังไงคะ จะเป็นหลังคาสังกะสีได้ไหม
หลังคาสังกะสีคงไม่ได้นะฮะ
ทำไมล่ะคะ
คือเบื้องต้นเองอะครับงาน repaint เนี่ยจะต้องเป็นกลุ่มงานหลังคาที่เป็นหลังคาคอนกรีต เราก็ไม่ได้จำเพาะนะครับว่าต้องเป็นสินค้าของ SCG เท่านั้น แต่ขอแค่ว่าเป็นหลังคาคอนกรีตเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะลอนจะเรียบเราทำให้หมดนะฮะ
อ๋อ ค่ะ บริการนี้แตกต่างจากช่างทาสีหลังคาทั่วไปยังไง ถ้าเกิดว่าเขาจะใช้คุณตาแถวบ้านเนี่ยทาได้ไหมคะ เพราะเขาก็มืออาชีพเหมือนกันนะ
ผมว่าถ้าคุณตาขึ้นหลังคาเนี่ยมันจะไม่ไหวเอานะครับ
อ๋อเขาวงเล็บมาด้วยค่ะว่าอย่ามาดูถูกกันนะ ตาแข็งแรงมากเตะปี๊บดัง
ผมก็ดังนะ
<laughs>
<laughs> ความแตกต่างนะครับ การใช้บริการกับเราเนี่ยเนาะ อันดับแรกนะครับ ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในการใช้โดรนในการบินสำรวจสภาพหลังคา ไอตัวปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยที่โดยปกติเขาใช้กันทั่วไปครับ คือถ้าล้างไม่เป็นเนี่ยไอตัวน้ำที่เราทำความสะอาดครับ
ค่ะ
มันมีโอกาสที่จะย้อนเข้าใต้กระเบื้องได้นะครับคุณน้ำ ทาง SCG เองก็มีเครื่องล้างหลังคาแรงดันสูง ที่ไม่ก่อให้เกิดการฟุ้งกระจาย ไม่มีผลกระทบกับเพื่อนบ้านเลย
ค่ะ
ช่างของเราเนี่ยจะเป็นผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะงานหลังคาเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่าได้คุณภาพแน่นอนครับผม
อืม หลังคารั่วค่ะ แต่ก็อยากทาสีนะ ทาเลยได้ไหมคะ
ผมแนะนำให้ซ่อมก่อน ไม่อย่างนั้นนะครับ ถ้าเรา repaint ไปเนาะบ้านใหม่จริงนะครับ แต่มันเป็นการแก้ปัญหาบนปัญหาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ผมแนะนำนะครับให้มีการ repair ก่อน หรือการซ่อมในจุดที่มันรั่วก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยแก้ปัญหาเรื่องความสวยงามทีหลัง ไม่ฉะนั้นนะครับ มันก็จะสวยจริงแต่ยังรั่วอยู่ ผมว่าไม่สบายใจนะครับคุณน้ำ
อ๋อ ก็ต้องดีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยสวย
ใช่ครับใช่
เหมือนน้ำเลยค่ะ
ได้ใช่ไหมฮะ
<laughs> จากคุณใครไม่สนต้นสนถามว่าถ้าวันสำรวจเนี่ยเจอปัญหาแก้ไขให้ไหมคะ หรือว่าต้องหาช่างมาซ่อมเอง
ถ้าในกรณีที่เป็นหลังคา SCG เนี่ยเรามีบริการ repair ให้ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าในกรณีที่คุณต้นเองครับไม่ได้ใช้กระเบื้องของเราเนาะเราเองก็จะมีการบอกหรือชี้แจงว่าหลังคาคุณต้นรั่วตรงไหน แล้วคุณต้นก็สามารถหาช่างเข้ามาแก้ไขได้นะครับ
สีที่ทาเนี่ยจะต้องเป็นเฉดเดียวกับของเดิมไหม อยากจะแตกต่าง in trend จะขอสีเขียวสะท้อนแสงเลยได้ไหมคะ
สีที่ทานะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสีเดิมนะครับ เราเนี่ยมีสีให้เลือกทั้งหมด 9 เฉดสีนะครับนำมาด้วยเฉดสีเทา สีน้ำตาลนะครับ
ค่ะ
สีเขียวแล้วก็สีแดงครับคุณน้ำ
ยังไม่พอใจค่ะ น้ำอยากได้แบบสีแบบเขียวมรกตสะท้อนแสงด้วย
เอาเป็นเขียวอินทนินก่อนไหมครับ ตอนนี้ถ้าเป็นสีเขียวอินทนินเรามีให้บริการนะครับ
อ๋อ อ๋อ อินทนินนี่อยู่ไหนอะคะ
น่าจะอยู่ในปั๊มบางจากครับผม
พูดถึงเรื่องสีค่ะคุณนะมาเลยคำถามนี้
ครับ
บ้านอยู่ศรีสะเกษทำได้ไหมคะ
สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่การให้บริการของ SCG เนี่ยทั่วประเทศเลยฮะเข้าไปติดต่อได้ที่ SCG Home Solution ใกล้บ้านนะครับ หรือจะเป็นจังหวัดข้างเคียงก็ได้นะครับ
แล้วบริการ SCG Roof Repaint นะคะ
ครับ
ใช้เวลาทำงานกี่วันคะ
โดยปกติแล้วเนี่ยจะทำงานสักประมาณ 2 วันนะครับ มีการล้างหลังคานะครับ มีการทาสีรองพื้น แล้วก็ทาสีจริงถึง 2 รอบ ก็จะได้มีอายุการใช้งานของตัวสีเนี่ยยาวนานมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ ระหว่างที่ช่างเนี่ยกำลังทำงานอยู่เจ้าของบ้านเนี่ยสามารถที่เข้าไปอยู่อาศัยได้ตามปกติไหมคะ
ครับผม
หรือว่าต้องย้ายหนีไปที่อื่นก่อน
ไม่ถึงขนาดย้ายหนีนะครับคุณน้ำ <laughs> ก็ในช่วงระยะเวลาที่ช่างนะครับเข้าไปทำงานนะฮะเจ้าของบ้านยังคงอาศัยอยู่ในบ้านได้ตามปกตินะครับ โดยตัวช่างเองอะครับเขาจะขึ้นจากด้านนอก ไม่เข้าไปรบกวนเจ้าของบ้านในบ้านเลยนะฮะ
ค่ะ ไม่ได้ไม่เข้าไปทักทายอะไรสักหน่อยเหรอคะ
อาจจะทักทายนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าช่างเองจะไม่เดินเข้าตัวบ้านลูกค้าเลยครับ
ถือว่ามีมารยาทมากเลยค่ะ มีประกันไหมคะ
ประกันอะไรครับ ถ้าประกันชีวิตนะครับ SCG ยังไม่ขายนะครับผม แต่ถ้าเป็นงานประกันหลังคานะครับ repaint เนี่ยเรารับประกันให้ 1 ปีนะครับ สีไม่หลุดล่อนนะครับ แตกร้าวรั่วซึม อันนี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับผม ถ้าวันหนึ่งที่ลูกค้าครับมารับบริการกับทางเราแล้วเนี่ยเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับ สามารถเข้ามาติดต่อเราได้เหมือนเดิมนะครับ เรายังคงดูแลแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าอยู่เสมอนะครับ สบายใจได้แน่นอนครับผม
SCG ไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้งครับ
โอเค ขอผ่อนสัก 0% 10 เดือนได้ไหมคะ
ถ้าเรื่องโปรโมชั่นนะครับขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เราเข้าไปติดต่อแต่ละหน้าร้านนะครับโปรโมชั่นจะเป็นช่วงระยะเวลานั้นๆ
เพราะฉะนั้นบางช่วงอาจจะ 0% 20 เดือนก็ได้
ผมว่าจริงๆสัก3 เดือนไหมครับคุณน้ำ
อ๋อ 3 เดือนก็พอ
ใช่ครับใช่
โอเคค่ะ ได้ตอบทุกคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ SCG Roof Repaint เลย
ได้ครับ
หมดแล้วจริงๆ ใช่ไหมคะพี่นะ ไม่กักนะ
ไม่มีกั๊กครับ แต่ถ้าในกรณีที่ยังคงมีคำถามอยู่นะครับ สามารถติดต่อเราได้เลยนะครับ ที่ SCG Home นะครับ พร้อมตอบทุกคำถามจริงๆฮะ
ขอบคุณมากเลยที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ SCG Home GOAROUND นะคะ ให้ท่านผู้ชมติดตามได้ใหม่ครั้งหน้านะคะ แต่ว่าพี่นะจ๊ะต้องทำท่าเหมือนน้ำด้วยนะคะ
ทำยังไงอะฮะ
SCG Home GOAROUND
Go around อย่างนี้ด้วยเหรอครับผม
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
ได้ SCG
Home
Go around
เย้
สำหรับคุณผู้ชมที่กดไลค์กดแชร์ ร่วมลุ้นรับถุงผ้าสุดเก๋ พับเก็บได้ 20 รางวัลไปเลยจ้า